สวัสดีครับ ผมภูมิคาโรนะครับ วันนี้คาโรจะขอมาแนะนำ Nissan March 1.2e รุ่นปี 2019 สีแดง Radiant Red รูปทรงดีไซน์น่ารักอย่างนี้จะมีความพิเศษยังไงเราไปดูกันครับ Nissan March รุ่นนี้นะครับ เรียกว่าเป็น Sub Compact Eco Car คันแรกในประเทศไทย ซึ่งขายมาตั้งแต่ปี 2553 นะครับ แล้วก็ยังมีการทำตลาดและมีการขายจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเรื่องอะไหล่แล้วก็เรื่องศูนย์บริการเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยมีเพียงพอสำหรับทุกคนแน่นอนครับ ซึ่ง Nissan March คันนี้นะครับเป็นรุ่น E เรียกได้ว่าเป็นรุ่นรองท็อปจากทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันที่ขายในปีนั้นนะครับ โดยที่ดีไซน์แล้วก็ความพิเศษจะเป็นยังไง เดี๋ยวภูมิมาอธิบายเพิ่มเติมไปดูกันครับสำหรับดีไซน์ภายนอกของ Nissan March ตัวนี้นะครับคือความน่ารักกระปุกกระปิกตามสไตล์ Sub Compact Hatchback นะครับรวมถึงตัวดีไซน์ด้านหน้านะครับที่มีไฟ Daytime Running Light สีแบบตาหวานมาเลยนะครับ รวมถึงกระจังหน้าแบบ V shape ตามสไตล์ของนิสสันตัดกับตัวโครเมียมสีดำตรงนี้ แล้วก็ขลิบด้วยสีเงินให้ความรู้สึกหรูหรา น่ารักแล้วก็มีคลาสนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการดีไซน์กระโปรงหน้ารวมถึงด้านหลังคารถนะครับเป็นแบบบูมเมอแรงเพื่อลดการสั่นสะเทือน แล้วก็เพิ่มเส้นสายให้กับตัว Nissan March ตัวนี้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ เรามาดูสมรรถนะและเครื่องยนต์กันนะครับ สำหรับสมรรถนะการขับขี่ของ Nissan March คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซี 3 สูบเรียงแถว 12 วาล์วพร้อมหัวฉีดนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 79 แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ประมาณ 106 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์เป็นแบบ Xtronic CVT เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เรามาดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้างนะครับอ๋อมีไฟเลี้ยวข้างด้วยนะครับสำหรับ Nissan March คันนี้รวมถึงล้อ จะเป็นล้อขนาด 14 นิ้วนะครับ มีฝาครอบสีเงิน โลโก้นิสสันมาให้สวยงามนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับของรถ Nissan March คันนี้ ก็กว้างขวางนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการไปเที่ยวแล้วก็อยากใส่กระเป๋าเดินทางหรือขนของบ่อยๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเบาะหลังยังสามารถพับได้แบบ 60 40 และความพิเศษของรถคันนี้เลยคือดูที่น็อตครับ ไม่มีการขันไม่มีรอยแท้ๆเดิมๆจากโรงงานแน่นอน และอีกหนึ่งความพิเศษของรถ Nissan March คันนี้คือ มียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับ ปกติก็จะมีแต่ที่ซ่อมให้เนาะ มาดูดีไซน์ด้านในกันนะครับสำหรับ Nissan March คันนี้กุญแจยังเป็นแบบ manual นะครับ สำหรับ Nissan March รุ่นนี้นะครับ การตกแต่งภายในเรียกว่าสวยงามมากเลย ก็คือใช้โทนสีดำตัดกับสีเงินนะครับส่วนพวงมาลัยเป็นแบบ ทรงสปอร์ต 3 ก้านนะครับ แล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้ตามความถนัดเลยนะครับ ส่วน space ในการนั่งนะครับสำหรับ Nissan March รุ่นนี้แม้จะเป็น Eco Car Sub Compact Hatchback แต่ก็มี space ค่อนข้างสูงนะครับ อย่างอันนี้มี Headroom ประมาณ 2 กำปั้นนะ แล้วก็ Legroom เนี่ยมีพอสมควรเลย รวมถึงเข่าไม่ติดกับตัวเกียร์ด้วยนะครับ ฟังก์ชันของ Nissan March คันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งาน ระบบ Entertainment นะครับ ก็อยู่ที่คอนโซลหน้าเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง ช่อง MP3 วิทยุแบบ AM FM ช่องเสียบ AUX นะครับ รวมถึงปรับแอร์ต่างๆ ก็อยู่ในคอนโซลตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีออปชันที่เรียกได้ว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือสำหรับใครเป็นสายลืมเนอะมีออปชันการลืมกุญแจ โดยที่รถก็จะส่งเสียงเตือน นอกจากนี้ก็สำหรับใครที่ต้องขึ้นทางด่วนบ่อยๆนะครับ ก็มีระบบการหนีบมือด้วย เดี๋ยวลองให้ดู อ่ะ ไม่หนีบครับ <laughs> Nissan March คันนี้นะครับ กระจกรอบคันเป็นแบบไฟฟ้านะครับ รวมถึงกระจกมองข้างก็ปรับอัตโนมัติแบบไฟฟ้าเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูฮะ ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ Nissan March คันนี้นะครับ ความพิเศษคือไมล์น้อยมากๆครับ เพียงแค่ 20,000 โลเท่านั้นนะครับ เบาะแถวหลังค่อนข้างมี space ที่ไม่อึดอัดเลยครับ ผมสูงประมาณ 172 นะครับ legroom มีประมาณ 1 กำปั้นเหลือๆเลย headroom ก็มีประมาณแบบ 2 กำปั้นเลยนะครับ ส่วนพนักพิงด้านหลังตรงนี้ครับ สามารถปรับได้นะ ก็ทำให้คนที่นั่งหลังเนี่ยไม่เมื่อยนะครับ นอกจากนี้เรื่องระบบความปลอดภัยเรียกว่าเหลือใช้นะครับสำหรับถุงลมนิรภัยจะมีสำหรับคนขับคู่ด้านหน้านะครับ ระบบเบรกแบบ ABS มีระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อ เสริมแรงเบรกแล้วก็กระจายแรงเบรกนะครับ นอกจากนี้ยังมีระบบ brake assistance ช่วยให้คุณขับรถ Nissan March คันนี้ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นด้วยครับ สำหรับ Nissan March สวยเดิมไมล์น้อยคันนี้นะครับ สนนราคาเพียง 359,000 บาทนะครับ หรือว่าผ่อนชำระเพียงแค่เดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ รถคุณภาพดีราคาโดนใจแบบนี้ต้องที่คาโรเท่านั้นนะครับ อย่าลืมเข้ามาที่ th.carro.co ย้ำอีกทีนะครับ th.carro.co ครับ
Carro.